สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามากำจัดเพลี้ยนะครับ ที่อยู่ตามต้นฮกหลงนะครับ ซึ่งพ่อพงษ์ก็ได้สังเกตดูว่ามีเพลี้ยนะครับ มาเกาะกินใบของฮกหลงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจัดการนี่ครับ วิธีการจัดการนะครับพ่อพงษ์ก็จะทำการจัดการด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ ไม่ใช้สารเคมี ซึ่งพ่อพงษ์เองก็เคยทดลองใช้กับสวนของพ่อพงษ์แล้วนะครับ ซึ่งมันก็ได้ผลนะครับ การไล่แมลงนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็นี่เลยครับ ยาสีฟันนะครับ ยาสีฟันรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่เราจะมาใช้แล้วก็นี่ครับพริกครับ อันนี้นะครับ ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำ1 ลิตรนะครับ แล้วก็นี่ครับ ซันไลต์นะครับ เป็นตัวช่วยจับใบนะครับ คราวนี้วิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็ใช้น้ำ1 ลิตรนะครับ ส่วนผสมนะครับ แล้วก็พริกนะครับ เราจะใช้แบบเข้มข้นหน่อยก็จะใช้5นะครับ5 เม็ดเลยนะครับ แล้วก็จะมาทำการโขลกแบบนี้นะครับ โขลกให้ละเอียดนะครับ แล้วเราก็มาผสมน้ำนะครับ เห็นไหมครับนี่ เรามาผสมน้ำนะครับ ผสมน้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผสมน้ำนะครับ เราจะร่อนเอาแต่น้ำพริกนะครับ นี่ จะให้เพลี้ยไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่มดนะครับ ได้หมดเลยที่มารบกวนต้นไม้เรานะครับ นี่ แล้วก็คราวนี้พอเราได้แบบนี้เราก็กรองนะครับ ผสมไปเลยกับน้ำ1 ลิตรเนี่ยเราก็กรองแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือพริกนะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับเป็นยาสีฟันนะครับ ยาสีฟันนี่เราจะใช้น้ำ1 ลิตรเนี่ยเราจะใช้1 เซนนะครับ1 เซนหรือ1ข้อมือเราเนี่ยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาละลายในน้ำนะครับ มาละลายในน้ำเปล่าเราเนี่ยนะครับ แต่อันนี้นะครับพ่อพงษ์ได้ทำการละลายไว้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อว่ามันจะเร็วขึ้น เพราะว่าอันนี้มันละลายช้านะครับเนี่ยเราละลายไว้แล้วนะครับ น้ำ1 ลิตรนี่ใช้ประมาณ1ข้อมือเรานี่นะครับ ก็คือ1 เซนแล้วก็ผสมไปเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผสมไปแล้วนะครับ ส่วนน้ำยาล้างจานนะครับ เราก็ใช้เป็นสารจับใบแทนนะครับ เราก็ใส่ไปสักหน่อยก็ได้นะครับ เอาตามชอบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ละลายไปนะครับ อันนี้เป็นสารจับใบช่วยให้น้ำนะครับ ที่เราผสมยาสีฟันกับพริกลงไปเนี่ย จับต้นไม้ต้นบอนสีเรานะครับ ต้นฮกหลงเรานะครับ อันนี้จะทำฉีดพ่นใส่ฮกหลงนะครับ ท่านผู้ชมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่บรรจุลงใส่ในนี่ครับป๊อกกี้เราครับ นี่ครับ ผสมใส่ในป๊อกกี้นะครับ นี่นะครับ เทลงไปเลย ปกติแล้วทั้งสวนเราเนี่ยนะครับ มันเยอะอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้ถังเป็นฉีดนะครับ ฉีดพ่นนะครับ เป็นถังฉีดพ่นนะครับ แต่วันนี้นะครับทำให้กับ ทุกท่านได้รับชมกันก็เอาป๊อกกี้เล็กๆง่ายๆเนี่ยสะดวกนะครับ สำหรับแม่บ้านบางคนที่มีบอนน้อยนะครับ เราก็ใช้ป๊อกกี้แบบนี้แหละสะดวกดีนะครับ แต่ว่าถ้าเยอะๆแบบนี้นะครับพ่อพงษ์เองก็คงต้องใช้ ถังฉีดพ่นนะครับ ทำการพ่นนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราพร้อมที่จะฉีดพ่นแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้เลยครับ มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยบอนสีเราที่มีอยู่เนี่ยนะครับฮกหลงที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้เพลี้ยลงนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นดำๆอยู่ตรงนี้ไหมนะครับนี่ครับ ทุกต้นเลยนะครับพ่อพงษ์ได้สำรวจแล้วมีเพลี้ยมากินแล้วก็มีมดมาตอม เดี๋ยวเราจะฉีดพ่นนะครับ นี่ครับ เราก็จะฉีดพ่นไปเลยครับ นี่ ฉีดพ่นทั้งใบทั้ง ต้นไปเลยนะครับ ฉีดต้นทั้งใบทั้งต้นไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีอยู่ใต้ใบก็มีนะครับ ท่านผู้ชมนี่ เราก็ฉีดพ่นไปเลยนะครับ รับรองตายเรียบนะครับ อันนี้เราฉีดอาทิตย์ละครั้งหรือว่า ฉีดใหม่ๆเนี่ยก็อาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ฉีดอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้นะครับ ฉีดทั้งใบทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้ ที่พ่อพงใช้ป๊อกกี้เล็กนี่ก็เพราะว่า อยากจะทำให้ดูชัดๆนะครับ ก็คือแม่บ้านบางคนก็จะมีป๊อกกี้แบบนี้นะครับ ไว้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ โดยเฉพาะด้านล่างเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันวิ่งหนีแบบ กระเจิงเลยครับเนี่ย เพลี้ยที่อยู่ตามโคนเนี่ยนะครับ มันจะเยอะมากส่วนมากก็จะอยู่ตามโคนนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ใต้ใบ นี่ครับ นี่เราก็จะฉีดพ่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใต้ใบด้วยนะครับ นี่ขนาดคนโดนก็ยังแสบเลยนะครับ ท่านผู้ชมนี่แล้วเพลี้ยเนี่ยครับเห็นไหมครับ อยู่ตามหลอดเนี่ยนะครับ จะมีเพลี้ยเกาะนะครับ แล้วอย่างเงี้ยนะครับ มันจะรอดได้ยังไงนะครับ มันก็จะตายอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง สูตรนี้นี่นะครับ พ่อพงษ์เองก็เคยใช้ทำพ่น เพลี้ยตามที่มาเกาะตามผัก เราอย่างพริกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ผลดีนะครับพริกหรือว่า ผักพืชผักอื่นๆ พืชผักสวนครัวเราอะนะครับ นี่ครับ จะได้ผลดีมากๆครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมอันนี้คือเพลี้ยจะเกาะอยู่ตามหลอดเนี่ยนะครับ นี่ครับเกาะอยู่ตามหลอดเนี่ยนะครับ คือเพลี้ยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่คือเพลี้ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับ นี่เราก็ฉีดพ่นนะครับ นี่ครับ รับรองนะครับ ไม่รอดครับ นี่ครับ ส่วนมากอยู่ตามโคนนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ใต้ใบอ่อนๆ จะมีเพลี้ยอยู่เยอะมากครับ เราก็ต้องฉีดให้หมดเลยครับ นี่ ที่บ้านของพ่อพงษ์เนี่ยก็จะมีบอนเยอะนะครับ โดยเฉพาะฮกหลงนะครับ ก็จะทำการฉีดพ่นแบบนี้แหละนะครับ ไปนะครับ ให้ทั่วทุกต้นเลย เพราะว่าป้องกันไว้ต้นไหนที่มันยังไม่ลงอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ฉีดป้องกันไว้นะครับ โดยใบเนี่ยก็กันพวกแมลงอะไรมากินใบได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนี่ สูตรนี้รับรองว่าเด็ดครับ เด็ดจริง นี่ครับ สูตรป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงนะครับ ฉีดพ่นทั้งใบเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ นี่นะครับ ฉีดพ่นทั้งใบเลย รับรองตายเรียบนะครับ อันนี้คือฮกหลงนะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ มาดูนี้ครับคันนี้ มาดูทางนี้ นี่ครับ เราก็ฉีดไปนะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ ตามหลอดนะครับ ตามหลอดใบเนี่ยจะมีเยอะนะครับ ตามโคนเนี่ยนะครับ เนี่ยอันไหนไม่มีเราก็ฉีดป้องกันไว้เลยนะครับ เพราะว่าที่สวนด้านบนเนี่ยมันมีแล้วนะครับ ฉะนั้นมันก็จะลามไปต้นที่ ลามไปต้นที่ยังไม่มีนะครับ นี่ท่านผู้ชม อย่างหลอดเนี่ยกำลังแทงหลอดสวยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดไว้เลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ใบเราก็ฉีดไว้หมดเลยป้องกันให้แมลงกิน ไม่ให้แมลงมากัดกินนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ มาดูทางนี้เลยนี่ทางนี้ นี่ครับ นี่เราก็ฉีด โดยเฉพาะบริเวณโคนแบบนี้นะครับ เพลี้ยจะลามจากหลอดเล็กๆ ใบอ่อนๆ มันชอบมากนะครับ มันจะชอบใบอ่อนๆ มันจะเกาะตามใบอ่อนๆนะครับ แล้วก็ใต้ใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่อย่างยาสีฟันเราเนี่ยมันก็มีสารพัดรสนะครับรสสมุนไพรรสมิ้นท์อะไรพวกนี้เยอะๆเวลาโดนตัว โดนตัวของเพลี้ยหรือว่ามด หรือว่าแมลงที่มารบกวนแล้วมันก็จะแสบมันจะร้อน แล้วมันก็จะหนีโดยเฉพาะเรามีพริกเติมเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งเผ็ดยิ่งร้อนไปใหญ่ สูตรนี้นี่นะครับพ่อพงษ์เคยทำฉีดพ่นมันเบอรี่นะครับ มันเบอรี่ก็ฉีดพ่นมาแล้วนะครับ มันเบอรี่นะครับ ฉีดพ่นนะครับ พวกหนอนที่มากินใบอะไรพวกนี้นะครับ หนีตายออกมาเยอะมากนะครับพ่อพงษ์เคยทำนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่แหละครับวิธีกำจัดง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็นการกำจัดเพลี้ยและแมลงที่มากัดกินบอนสีของเรานะครับ ตอนนี้ที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นฮกหลงนะครับ ที่เพลี้ยลงเยอะๆเนี่ยนะครับ นี่แหละครับก็คือเราต้องฉีดทั้งต้นทั้งใบหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือต่อไปพ่อพงษ์ก็จะทำการฉีดทั้งหมดเลยนะครับ นี่บนสวนของพ่อพงษ์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะใช้ถังฉีดใหญ่เลยนะครับ มาผสม อันนี้ผสมให้ดูมาตราส่วน 1 ลิตรนะครับ ที่จะทำการฉีดพ่นนะครับ ในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ